สวัสดีครับพบกับเราครับช่องพังลัคกี้แฟมิลี่นะครับตอน เช้าวันนี้นะครับพาลัคกี้นะครับออกเดินเล่นนะครับในป่านะครับ ไปทางอื่นไม่ได้นะครับ เข้าป่าอย่างเดียวนะครับช่วงนี้นะครับผม เพราะว่าพ่อควานกักตัวอยู่นะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าต้องพาน้องเดินเหมือนกันนะครับเนาะแต่เดินเล่นในป่านะครับ เดินเล่นออกกำลังกายนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ผม นี่ก็พาเดินก่อนนะครับ ตอนเช้าเลยนะครับ ตอนเช้าเลยนะครับผม อากาศก็ร้อนด้วยนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับ เดินนำหน้าพ่อควานไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มามา มา เดินเล่นออกกำลังกายนะครับ ในป่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงจะกักตัวแต่ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็ว่าไม่เจอคนนะครับ <laughs> อยู่ในป่า ไม่ต้องเจอใครนะครับ อากาศร้อนๆด้วยนะครับ วันนี้ เดินเล่นตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ นี่ ดูฝังข้อความไว้เลย เอา อากาศร้อนๆนะครับ วันนี้อากาศร้อนๆหน่อยนะครับ ไหนอยู่ไหนนู่น ถูต้นไม้อยู่ทางนู้นนะครับนู่น <laughs> ขัน มีกิ่งไม้กินด้วย โอ้กินดีนะครับกิ่งไม้ อ่ะถูก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปต่อ จะไปถึงไหนง่ายไหมเนี่ยวันนี้ มาเร็วลักกี้ มา มาเร็ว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 มา มากี้มามา มา เร็ว มา มา เดินมา เดินมามามาเร็วมาเร็ว ไปไป ไม่ยอมไปขอถูก่อน <laughs> ไม่ยอมไป ไหน อร่อยไหมกิ่งไม้คาบดูเลยนะครับตอนนี้ <laughs> อ้าวอย่างรถถือไว้นะครับกลัวหาย <laughs> กลัวหาย เอา กลัวพ่อควานแย่งเลย จะเอาไปทำไม นี่ คันมากเลยนะครับดูตานะครับ มีความสุข ได้ถือต้นไม้ได้ออกเดินเล่นนะครับน้องก็มีความสุขนะครับผม ตาอยู่กับที่มากพ่อควานก็ไม่อยากให้อยู่กับที่มากนะครับผมน้องก็อยาก ปล่อยให้น้องเป็นอิสระมากนะครับเป็นตามธรรมชาติของเขานะครับผมน้องก็ปล่อยให้อยู่กับธรรมชาตินะครับออกมาถูต้นไม้นะครับกินต้นไม้กิ่งไม้นะครับ แบบนี้นะครับผมเนาะ ก็รู้ว่าน้องก็มีความสุขดีนะครับผม แต่ถ้าเขาจะล่ามไปเขา อยู่กับที่มากๆพ่อควานก็กลัวจะหงุดหงิดนะครับผม ก็ปล่อยมั่งนะครับ อีกสักพักก็จะพานะครับน้องอีน้องอีตัวเล็กอีกเชือกหนึ่งนะครับน้องแก้วมณีก็เดินเข้ามาในป่าเหมือนกันนะครับผมเนาะแต่ว่าเดินพร้อมกันไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าน้องก็ยังไม่คุ้นเคยนะครับแก้วมณีนะครับผม ถ้าปล่อยแบบลักกี้เนี่ยคงคงยังไม่ได้นะครับต้องอ่าคอยอยู่เคียงข้างน้องอยู่ตลอดนะครับผม แบบลักกี้นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับลักกี้รู้แล้วนะครับ สบายใจเลยนะครับลักกี้ ได้ถูต้นไม้นะครับกิ่งไม้นะครับอย่างสบายใจเลยนะครับดูแววตาของเขาก็มีความสุขดีนะครับแบบนี้นะครับเนาะ เอ้ยคันไหมลูก อ้าวเดี๋ยวพามาถูทุกวันเลยนะครับ <laughs> ต้นนี้ก็ถูเกือบจะหักแล้วเนาะ ดูไม่ยอมไปนะ ชอบ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับดูกิ่งไม้ก็คาบไว้เนาะไม่ยอมปล่อยนะครับชอบกินต้นต้นไม้กิ่งไม้นะครับลักกี้นะครับผมพ่อควานก็เลยเข้าพาเข้าเข้าป่าตลอดนะครับ เอา อร่อย ไปแล้ว ขอไปก่อนขาเขี่ยไปเอาไปเองเลยนะครับเอา ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วนะครับหากิน ต้นไผ่ใบไผ่ก่อนนะครับวันนี้ มาเร็วมาเร็ว มา อะไร ไม่ยอมเดิน รอเพื่อนนะครับ ไม่มีเพื่อนๆนะครับลักกี้ในป่านะครับเนาะ เป็นป่าชุมชนนะครับเป็นป่าชุมชนนะครับ เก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 มาเร็วเร็ว มามาเกมามามา มาเร็วมาเร็ว ไปก่อนแล้วเด้อมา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 เร็วลูก มามามาแล้ว มาเร็วมาเร็วไป เฮ้ย ถูอีกแล้วต้นไม้ชอบเหลือเกินเนาะต้นไม้นี่ เฮ้ย ปล่อยเลย ตามสบายความสุขของหนู นี่ ปล่อยเล่นนะครับปล่อยเล่นหน่อยสักพักนะครับ เดี๋ยวนั่งรอให้ <laughs> น้องถูต้นไม้ก่อนนะครับผม ดูถูต้นไม้ หากินต้นไม้ด้วยนู่นกินต้นอะไรก็กินหมดเลยนะครับตอนนี้ อายคันคัน มันใหญ่เลยเนาะ ได้ใจเลย ได้ถูต้นไม้อย่างสบายใจเลยนะครับ ดูจะอ้วนขึ้นเรื่อยๆนะครับลัคกี้นะครับ ไหน อะไรสงสัยอะไรอีกเนาะ ไปอาบน้ำหรือยังครับยังไม่ได้พาไปอาบน้ำเลยนะครับ ให้เดินเข้าป่านะครับอยู่ในป่านะครับวันนี้ ถ้าอยู่ใต้ร่มไม้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับถ้าอยู่ใต้สังกะสีนี่ร้อนมากเลยนะครับผม เพราะว่าตอนกลางวันนี่ร้อนนะครับร้อนมากๆเลยนะครับ วันนี้เขาพาอาบน้ำเสร็จก็จะให้ไว้ใต้ร่มไม้ก่อนนะครับเนาะ ปล่อยในป่าก่อนสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพ่อควานก็จะพากลับ ให้หากินรากไม้ต้นไม้ก่อนนะครับวันนี้นะครับผมเนาะ ตอนเช้านะครับวันนี้ตอนเช้านะ ถ้าสายๆนี่ก็ร้อนเหมือนกันนะครับที่นี่ เออลองเรียกหาเพื่อนแล้วตอนนี้นะครับ อะไรได้ยินเสียงใครเนาะ คุณยายมาอีกหรือเปล่าลักกี้ ไหนคุณยายอยู่ไหนคุณยายยังไม่มานะปกติคุณยายก็จะพาเข้าป่าเหมือนกันนะครับเข้ามาอยู่ใต้ร่มไม้นะครับคุณยายบัวลอยนะครับเนาะ เพื่อนสีลักกี้เลยนะครับเพื่อนรุ่นแม่นะครับผม ลองเรียกนี้สงสัยเจอ ได้ยินเสียงนะครับ เอา ลองหาเพื่อนแล้วตอนนี้นะครับไม่เจอเพื่อนเลยนะครับในป่านี้นะครับผม เราก็พาน้องนะครับเข้ามาเล่นในป่า ทุกวันนะครับผมทุกวันบางวันก็มานะครับบางวันก็ไม่มานะครับไม่ได้ทุกวันนะครับเนาะเพราะว่าบางวันพ่อควานก็ไม่ได้พาน้องเข้ามานะครับบางวันก็เราไปตัดหญ้าตัดอ้อยไกลนะครับเนาะ ก็สาย ก็ไม่ได้พาน้องเดินเล่นนะครับวันนี้ก็ดีหน่อยนะครับพาน้องออกกำลังกายนะครับตอนเช้าๆนะครับ ปล่อยให้เป็นอิสระมากนะครับลัคกี้นะครับจะได้ไม่หงุดหงิดนะครับเนาะ เพราะว่าอากาศร้อนด้วยนะครับอากาศร้อนมากๆเลยนะครับ ช่วงนี้ร้อนร้อนจัดเลย ถ้าได้อยู่ใต้ร่มไม้นะครับถูต้นไม้รากไม้และกินรากไม้ด้วยก็ดีมากเลยนะครับเนาะ ดู ทำตามใจเลยนะครับ ขาเขี่ยต้นไม้ขาเขี่ยล้อรถไว้นะครับ ไปถูไม่ยอมไปแล้วตอนนี้ อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนาะ อีมัน มันใหญ่เลยนะ เอ้ย ดูน้องจะมีความสุขนะครับได้เข้าป่านะครับ ได้เข้ามาเล่นอยู่ในป่านะครับ มาเร็ว มาลูกมา มาวะ มาไหม ไปเด้อไปเด้อ ไป มาเร็วมา มาเร็วมาเร็วมามา มาเด้อมา กีมาเยอะมาเด้อมา กีกีมามามากีมา มาวะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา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  มาเยอะมามา กี ไปไป มาเยอะเยอะเยอะ เกมาเกมา เออรอใครเนาะ มาเกมามามาเร็ว มา เก มาวะ <laughs> ไม่ยอมมา เออเรียกไม่มาแล้วนะครับตอนนี้ รอเพื่อนหรือเปล่า มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา มามา มาเร็ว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  ไปแล้ว ขอหาอะไรกินก่อนนะครับวันนี้ <laughs> หาคนมานะครับ ยังร้องหาเพื่อนอยู่เลยนะครับ ไม่เจอเพื่อนเลยเนาะ ร้องหาใครนะ ไปลูกมาหากินต้นไม้ก่อน ไป เฮ้ยไป ไปเร็วไปเร็ว เดินก่อนเลย ให้น้ำหน้าแล้วไป เข้าป่าก่อน หากินต้นไม้กิ่งไม้นะครับ ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลัคกี้ด้วยนะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องลัคกี้นะครับผมขอบคุณมากครับ